สวัสดีครับ ต้อนรับสู่เพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ วันนี้พาพี่น้องทุกท่านมาดูสายพันธุ์ปลานิลหมันนะครับ เป็นสายพันธุ์แท้จาก ซี พี นะครับ ตอนนี้เพชรมาปรับน้ำนะครับ มาทำให้สามารถอยู่น้ำกร่อยได้น้ำจืดได้นะครับ ก็เลี้ยงนะครับ อัตราการโตดีนะครับ แล้วก็เนื้ออร่อยด้วยสำหรับปลาที่อยู่น้ำกร่อยนะครับ ปลานิลหมันก็เป็น ปลาตัวหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ สนใจที่ว่าปลา นิลหมันก็คนรู้จักอยู่แล้วนะครับ คนส่วนใหญ่รู้จักปลานิลนะครับ เลี้ยงปลานิลหมันก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะออกลูกนะครับ ยิ่งเลี้ยงยิ่งโตนะครับ ยิ่งกินยิ่งโตนะครับ ก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ ท่านใดที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานิลหมันนะครับ ในกระชังนี้ก็มีประมาณ สองพัน สองหมื่น กว่าตัวนะครับ ไซส์ตอนนี้ก็มี สาม นิ้ว สอง นิ้วครึ่ง สาม นิ้ว สี่ นิ้วก็มีนะครับ ก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับสำหรับสายพันธุ์ปลานิลหมัน แท้จาก ซี พี นะครับ ตอนนี้เพชรพาปลามาอนุบาลนะครับ ที่ สมุทรสงครามนะครับ พูดง่ายว่า อนุบาลน้ำกร่อยนะครับ ความเค็มประมาณ สิบ นะครับ ก็สามารถที่จะไปเลี้ยงได้ครับ น้ำสิบห้า น้ำยี่สิบนะครับ ไปเลี้ยงได้แล้วนะครับ ตอนนี้ แถวสมุทรปราการนะครับ ก็ ไปปล่อยกันแล้วนะครับ ก็อัตราการโตดีนะครับ อัตราการรอดสูงนะครับ ขอให้บ่อนั้นไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเพศภัยนะครับ ไม่มีปลาตัวใหญ่ที่จะกินเขาได้นะครับ เขาก็จะอยู่ได้นะครับ ท่านใดที่จะซื้อไปเลี้ยงนะครับ ปล่อย ใต้ศาลานะครับ บ่อพักน้ำเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยได้นะครับ เขาจะกิน เกี่ยวกับเรื่องสาหร่ายแพลงก์ตอนเนี่ยได้ดีมากนะครับ น้ำจะใสมากนะครับ สาหร่ายหรือว่าจะเป็นขี้ตะไคร่ตามเสาตามสาย นะครับ ตามกระชังเนี่ยจะไม่มีขี้ตะไคร่ครับ เขาจะเก็บทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย ปกติถ้าเลี้ยงอย่างอื่นเนี่ย กระชังจะไม่สะอาดนะครับ แต่เลี้ยงปลา นิลหมันเนี่ยครับ สะอาดทั้งหมดนะครับ เขาจะเก็บจนสะอาดนะครับ ผมให้ดูนะครับ ไม่มีครับที่ตะไคร่ไม่มีเลยเห็นไหมครับ เขาเก็บกินจนหมดนะครับ ก็ฝากไปถึงทุกท่านด้วยที่มีความสนใจนะครับ เรื่องสายพันธุ์ ปลานิลหมันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดต่อพูดคุยทางเพจได้นะครับ กับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ มีบริการทุกเดือนนะครับ ท่านใดที่ต้องการขนาดไหนไซส์ไหนก็โทรเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับ ติดต่อพูดคุยกันได้ราคาย่อมเยาแน่นอนกับทางเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราก็มีระบบส่งให้นะครับ ใส่ถุงก็ได้หรือว่าจะใส่รถออกไป นะครับ ก็ยินดีเลยสำหรับทุกท่านที่มีความสนใจนะครับ โทรเข้ามาปรึกษากันได้ครับ อยู่ละแวกนี้นะครับ สมุทรสาครน้ำกร่อยนะสิบห้า สิบหก น้ำยี่สิบเนี่ยลงได้เลยนะครับ แข็งแรงนะครับ สอบถามนะครับกันได้กับทางเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษานะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้า นะครับ กับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ ปลานิลหมันแท้จาก ซี พี นะครับ สามารถเลี้ยงได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยนะครับ เรียกว่าน้ำเนี่ยถึง ยี่สิบ ยี่สิบ กว่านะครับ ที่เราไปปล่อยมา ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า นะครับ เราไปปล่อยมาแล้วนะครับ แถวนครนะครับ ช่วงแรกก็อาจจะช่วยเรื่องออกซิเจนแบบนี้ก่อนนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ แต่การแต่การเลี้ยงปลานิลต้องต้องคิดไว้เลยครับ ถ้าถ้าเราจะเลี้ยงเป็นธุรกิจเนี่ย อย่างน้อยต้องมีออกแบบนี้ครับ แต่ให้ดีเลยต้องมีอ่ามีใบตีแบบนี้เลยนะครับ เป็นใบตีน้ำนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เราอาจจะใช้แค่สามใบสี่ใบแล้วแต่ว่าเราเลี้ยงกี่ตัวนะครับ ไร่หนึ่งก็ไม่ควรปล่อยเกิน สามพัน ตัวนะครับ เพราะปลานิลหมันเนี่ยเขาจะไม่ไม่ค่อนข้างตายยากนะครับ ขอให้น้ำดีนะครับ อาหารนี่ก็บางบางทีผมก็ให้วันมื้อหนึ่งบางทีก็เว้นไปบ้าง ไม่ได้ให้บ้างนะครับ เลี้ยงง่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดข้าว ลำอะไรก็ตามที่คนกินได้เขาก็กินได้ล่ะนะครับ กินง่าย ๆนะครับ ผักขนาดผักผมเอามาสับๆให้ก็กินได้นะครับ เพราะเป็นปลากินพืชอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไปถึงทุกท่านที่มีความสนใจนะครับ ติดต่อพูดคุยทางเพจได้นะครับ ย้ำหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้า นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าจะไม่ให้พลาดการติดตามนะครับ หรือว่าการได้รับชมคลิปของเพชรตลอดไปก็ฝาก ซับสไครบ์ กันด้วยกับทาง YouTube นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ